สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็จะเป็น episode แรกของปี 2023 นะครับหรือว่าปีพ.ศ. 2566 นี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนกดดูกดติดตามช่อง Muaythai superstar พามโนช่องนี้มาโดยตลอดนะวันนี้ก็จะขอเบาๆครับไม่ได้ดูเดือดจับเอาอะไรมาชนกันมากมายนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของศึก RWS ราชดำเนิน World Series นะครับที่จบไปแล้วนะครับแล้วก็ได้แชมป์กันไปครบ 5 รุ่นเรียบร้อยนะฮะแชมป์ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับรุ่นฟลายเวทผู้หญิงนะฮะโสมรัศมีมานพยิมแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นรุ่นฝ่ายชายนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะฮะโยธิน FA Group รุ่นไลท์เวทนะฮะลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะรุ่นเวลเตอร์เวทชาโดสิงห์มาวินรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทแดเนียลซินบีมวยไทยโดยการชกของ RWS นะครับความสนุกก็ต้องบอกเลยนะว่ายกระดับมวยไทยแบบปกติขึ้นไปเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็จากกฎการให้คะแนนแบบนี้นี่เองนะฮะทำให้การชกนั้นสนุกแล้วก็เงินรางวัลนะครับมีมูลค่ามากขึ้นทำให้มวยรอบนี้ที่จัดมาเป็นครั้งแรกนะครับสร้างกระแสตอบรับได้ดีมากๆนะฮะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอ่ะจนต่อยอดไปในครั้งถัดไปแน่นอนนะครับในปีนี้เนี่ยการจัดในครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาเพื่อให้แข่งขันกันในด้านธุรกิจให้สู้กับศึกอื่นๆได้นะฮะวันนี้ผมก็จะขอโฟกัสไปในเรื่องนึงของ RWS ที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตัวผมนั้นชอบมากๆนะฮะก็จะขออธิบายเพิ่มเติมให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเข็มขัดแชมป์มวยรอบ RWS นั่นเองนะฮะซึ่งเข็มขัดแชมป์สีทองนี้ทำออกมาได้สวยงามลงตัวคงเอกลักษณ์เข็มขัดแชมป์ราชดำเนินไว้นะฮะถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในหลายๆจุดนะฮะทำออกมาเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันแต่ก็ยังถือได้ว่าไม่ทิ้งความเป็นไทยนะครับเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บนะครับว่าเป็นเข็มขัดแชมป์มวยไทยซึ่งในแต่ละจุดก็จะมีความหมายด้วยนะทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังนะฮะโดยมวยรอบในครั้งนี้นะครับก็มีการเชิญนักมวยที่เป็นแชมป์ประจำเวทีราชดำเนินเข้ามาชกด้วยนะครับในบางรุ่น แล้วก็ทำให้เมื่อมีแชมป์มวยรอบ RWS แล้วเขาได้แชมป์ด้วยนะก็จะกลายเป็น double แชมป์คาด2เส้นไปเลยนะฮะคนที่ได้ก็จะมีชาโดสิงห์มาวินแล้วก็แดเนียลซินบีมวยไทยนั่นเองนะฮะโดยเข็มขัดแชมป์ประจำเวทีราชดำเนินนั้นก็มีหลายเวอร์ชั่นนะฮะซึ่งรายละเอียดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายรอบแล้วเนาะ เอกลักษณ์ผ้าสายคาดก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะก็คือเป็นเข็มขัดแชมป์ที่ไม่ได้มี body เป็นแผ่นยางหรือว่าเป็นแผ่นหนังใหญ่ๆแล้วก็มีโลหะแปะไปด้านหน้าตกแต่งเข้าไปใหญ่โตแบบเข็มขัดแชมป์โลกของพวกฝรั่งอ่ะโดยวันนี้ที่ยกตัวอย่างก็จะเป็นเวอร์ชั่นท้ายๆก่อนถึงยุคปัจจุบันนะก็เป็นภาพที่ผมหาได้ชัดที่สุดเลยแหละก็เลือกเอาแบบนี้มาเปรียบเทียบแล้วกันโดยเข็มขัดที่ยกตัวอย่างมาประกอบแบบราชดำเนินครับก็คือเป็นของฟาบิโอปินก้านะครับซึ่งเป็นแชมป์ชาวฝรั่งเศสนะฮะโดยอันดับแรกเลยนะครับคือรูปทรงนะฮะไม่ว่าเข็มขัดปัจจุบันของราชดำเนินแล้วก็เข็มขัด RWS เนี่ย จะมีความเหมือนกันแทบทุกประการนะครับในด้านรูปทรงนะแต่เข็มขัดแชมป์มวยรอบของ RWS นั้นจะมีการดีไซน์ออกมาให้มีขนาดที่ใหญ่กว่านะฮะต่อมาในภาพเปรียบเทียบนี้นะครับก็จะดึงขนาดมาให้เท่าๆกันเนาะเพื่อให้ดูได้ง่ายนะฮะจะเห็นได้ว่าด้านบนครับช้างเอราวัณ3เสียนนั้นยังมีเหมือนเดิมทุกประการนะครับไม่ว่าแบบปกติหรือว่าของ RWS นะแล้วก็แชมป์ของราชดำเนินครับก็จะมีระบุเรื่องของรุ่นแล้วก็วันที่ได้แชมป์นะครับส่วนราชดำเนิน World Series RWS นะครับไม่ได้บอกนะก็บอกแค่ว่าเป็นแชมป์ราชดำเนินนะ ส่วนตรงกลางนะครับของราชดำเนินก็จะเป็นโลโก้คนชกมวยนะครับเป็นโลโก้ของเวทีมวยราชดำเนินนะแล้วก็ของ RWS ก็จะมีคำว่า RWS ตัวเบ้อเร่อเลย จากนั้นมาดูที่ด้านล่างนะครับของราชดำเนินนะครับก็จะมีชื่อนักมวยนะครับระบุไว้อยู่นะครับซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นคำว่าแชมเปี้ยนไปแล้วนะครับไม่มีชื่อนักมวยแล้วนะส่วนของ RWS นะครับจะมีระบุคำว่า World Champion ต่อมาจะเน้นโฟกัสไปที่เข็มขัดแชมป์ของ RWS นะครับอันนี้คือทำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นเข็มขัดแชมป์สีทองที่ถูกออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมาโดยบริษัทปลายมนัสอินดัสทรีจำกัดนะด้านบนนี่ช้างเอราวัณ3เสียนที่ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ก็มีการออกแบบใหม่เนาะ มีความหมายก็คือเป็นพาหนะของพระอินทร์นะครับแล้วก็มีความหมายของการชนะศึกด้วยพรของพระนารายณ์เป็นการสื่อถึงความแข็งแกร่งการทำความดีแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็บริเวณด้านหลังช้างเอราวัณ3เสียนนี้ก็มีลูกเล่นด้วยนะมีการติดโลหะที่ใช้สร้างสนามมวยราชดำเนินนี้ขึ้นมานะฮะเป็นชิ้นส่วนโลหะเหล็กดั้งเดิมที่ใช้เป็นโครงสร้างหลักในการทำสนามเลยนะฮะแล้วโดยชิ้นส่วนโลหะเหล็กนี้นะครับถูกติดเข้าไปด้านหลังเพื่อเรียกได้ว่าเป็นเพิ่มความขลังความภาคภูมิใจให้กับผู้ครอบครองเข็มขัดแชมป์ ถ้าเปรียบเทียบกับการทำพระเครื่องนะครับก็เสมือนกับเกจิอาจารย์ผู้สร้างผู้ปลุกเสกมีการใส่มวลสารที่มีพุทธคุณต่างๆลงไปถัดมาตรงคำว่าราชดำเนินสเตเดียม since 1945 นะครับก็คือพ.ศ. 2488 นะฮะเป็นปีแรกที่กำเนิดเวทีมวยมาตรฐานแห่งนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะด้านล่างตรงข้ามกับช้างเอราวัณสามเสียนก็คือรูปหน้ายักษ์นะครับเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งความน่าเกรงขามครับพลังอำนาจการดีไซน์ใหม่นี้อาจจะดูยากกว่าของเดิมครับนั่นก็คือของเดิมเนี่ยเข็มขัดของราชดำเนินประจำเวทีของเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นหน้ายักษ์ที่มองดูปุ๊บก็รู้เลยครับว่าเป็นหน้ายักษ์นะครับแต่ว่าของ RWS นี่อาจจะมองยากหน่อยนะครับแต่ว่าผู้สร้างผู้ออกแบบนั้นสื่อว่าเป็นหน้ายักษ์นะครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับบริเวณตรงกลางตรงนี้ทั้งหมดนะที่เป็นลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ยเรียกว่าลายประจำยามนะฮะเป็นลายดอกสี่ทิศที่มีลักษณะคล้ายดอกไม้นะเปรียบเหมือนกับผู้คนหลากหลายที่ที่เข้ามาอยู่จุดศูนย์กลางก็คือเวทีมวยราชดำเนินนะฮะแล้วก็ตรงกลางเข็มขัดเลยนะครับโลโก้ RWS นะครับก็เป็นชื่อตรงๆของรายการนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นเข็มขัดแชมป์ RWS ที่สวยงามลงตัวคงเอกลักษณ์เข็มขัดแชมป์ราชดำเนินไว้อย่างร่วมสมัยนะครับนับว่าเป็นจุดที่น่าชื่นชมแล้วก็ผู้สร้างสรรค์พยายามทำออกมาให้ดีแล้วก็มีความหมายที่สุดก็มารอดูในการจัดครั้งหน้านะครับว่าเข็มขัดแชมป์ในซีซั่นหน้านั้นจะรูปแบบเดิมไหมหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์ทั้ง 5 คนด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรายการ RWS นะครับที่สามารถจัดการแข่งขันที่สามารถสร้างสีสันแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใหม่ที่ดีเกิดขึ้นได้นะเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในมวยบ้านเราเลยแหละสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีปีใหม่ครับ